สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้าจะมานำเสนอเครื่อง RT 110 นะจ๊ะ รับชมได้เลยจ้า
ไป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 
ค่ะ อันนี้จะมาดูมารีวิวนะคะ ติดเครื่องคูโบต้า RT 110 ให้ดูเนาะจ้า อันนี้เครื่องดีเครื่องแน่นมากเลยนะคะ ติดง่ายเนาะเครื่องเดิมๆเลยนะคะ อันนี้ฟังเสียงเครื่องเนาะ น็อตไม่เคยแกะนะคะน็อตเดิมๆของเขาเลยนะคะ อันนี้ชมตัว ชม รอบๆรอบๆเครื่องเขานะคะ ตอนนี้ใส่กับอีแตนอยู่นะคะ แต่ถ้าซื้อก็แกะออกได้เลยค่ะ นี่เลขเครื่องนะคะ เครื่องนิ่มๆเลยค่ะ เดิมๆ เครื่องแน่นๆเลยค่ะ เครื่องเดิมมากค่ะ สวยเลยนะคะ ไม่มีแตก แล้วก็น็อตไม่เคยแกะด้วยค่ะ จ้า ถ้ายังไงสอบถามเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ โอเคค่ะ